สุดอัศจรรย์ไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลังแต่พระบรมฉายาลักษณ์ไม่ไหม้ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านนะคะที่ บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลตาตูม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันไป นำรถดับเพลิงไปดับเพลิงกันอย่างเยอะเลยนะคะ ที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านเลขที่ 9/2 หมู่ที่ 12 ตำบลตาตูม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นบ้าน2ชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนนะคะซึ่งเป็นบ้านของนางพิกุลทวีโชคอายุ 60 ปีนะคะข้าราชการครู โรงเรียนตาแตรวทับดัดในช่วงเกิดเหตุไม่มีคนอยู่บ้านนะคะเนื่องจากเจ้าของบ้านออกไปทำธุระนอกบ้านนะคะเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์จึงได้แจ้งรถดับเพลิงจากอบต.ตาตูม พบว่าไฟกำลังลุกไหม้บ้านชั้น2อย่างรวดเร็วเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เร่งสกัดน้ำดับเพลิงนะคะใช้เวลา 20 นาทีนะคะจึงสามารถฉีดน้ำสกัดเพลิงเอาไว้ได้นะคะ แต่บ้านนะคะถูกเพลิงไหม้วอดเสียหายเกือบทั้งหลังนะคะ จากการตรวจสอบภายในบ้านนะคะพบว่าข้าวของเครื่องใช้ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเลยนะคะ แต่บริเวณฝาบ้านที่ติดพระบรมฉายาลักษณ์ ที่ติดไว้ข้างฝาบ้านนี่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะไม่ถูกไฟไหม้แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านดังกล่าวนะคะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าช่วงเกิดเหตุเจ้าของบ้านไม่อยู่เนื่องจากยัง ไม่ถึงเวลาเลิกงานนะคะ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยช่วยกันดับเพลิงอย่างโกลาหลเลยนะคะเปิดปั๊มน้ำภายในบ้านที่เกิดเหตุก็ไม่ไหลเนื่องจาก ไฟได้ลัดวงจรนะคะต่างก็ช่วยกันหาคุถังกะละมังจากข้างๆบ้านนะคะมาช่วยกันดับนะคะ บางก็ ทุบประตูบ้านเพื่อเข้าไปช่วยขนของใช้ในบ้านออกมานะคะก่อนที่เจ้าหน้าที่ ดับเพลิงจะมาช่วยนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะก็สามารถควบคุมไฟไว้ได้นะคะ แต่ที่น่า อัศจรรย์ยิ่งนักก็พบว่าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะคะ ที่ติดไว้ฝาผนังบ้านนะคะ มีประมาณ 3-4 รูปนะคะกลับไม่ระคายเปลวไฟแม้แต่น้อยนะคะพร้อมทั้งเชื่อในบารมีที่พระองค์ท่าน ทำให้ดับไฟได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยไฟไหม้เฉพาะข้าวของเครื่องใช้จำพวกหนังสือเสื้อผ้าและก็ส่วนที่เป็นไม้ บนฝ้าชั้น2เท่านั้นนะคะ มันก็น่าอัศจรรย์นะคะ สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านไม่น้อยนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ คนชอบลุ้นก็นำเลขบ้านนี้ไปเสี่ยงโชคนะคะ แล้วก็ นำเลขมงคลเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะ ไปลุ้นโชคเช่นกันนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ออกจากบ้านก็อย่าลืมปิดฟืนปิดไฟนะคะ ถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาก็จะเสียหายอย่างที่เห็นนี่นะคะ โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ สวัสดีค่ะ